สวัสดีค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะการพูดไปหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดนำเสนอ การพูดปฏิบัติงาน การพูดเกี่ยวกับการสาธิต หรือว่าการพูดสัมภาษณ์งานนะคะ วันนี้ก็มีการพูดอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญค่ะ นั่นก็คือการพูดติดต่อสื่อสารในการทำงานนั่นเองนะคะ เวลาเราไปทำงานเนี่ย นอกจากจะมีการพูดตามปกติแล้วนะคะ เราก็อาจจะต้องมีทักษะในการใช้ภาษาแล้วก็การพูดไว้สำหรับในการติดต่องาน แล้วก็การสื่อสารสำหรับการทำงานนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ มาค่ะ บทเรียนของเราในวันนี้นะคะ จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการพูดติดต่อสื่อสารในงานนั่นเองค่ะ ปกติแล้วนะคะ เราก็จะมีการติดต่อสื่อสารกันทั่วไปอยู่แล้วในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นการทำงานล่ะ มันจะแตกต่างจากการสื่อสารในชีวิตประจำวันยังไงนะคะ ก็แน่นอนว่ามันจะต้องมีความเป็นทางการแล้วก็เป็นกิจจลักษณะมากขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้การพูดติดต่อสื่อสารงานคืออะไรนะคะ การพูดสื่อสารเนี่ยก็เป็นกระบวนการหรือว่าเครื่องมือในการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกันของบุคคลทั่วไปนั่นเองค่ะ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะใช้ อ่า อ่า เขาเรียกว่าเพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้ข้อมูลความคิดรวมไปถึงประสบการณ์ต่างๆนะคะ ไปยังผู้อื่นเรียกว่าเป็นการถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ซึ่งการพูดติดต่อสื่อสารงานเนี่ยนะคะ ก็เป็นการพูดเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกันในการทำงานนั่นเองค่ะ ก็เป็นการสื่อสารกันทั้งภายในแล้วก็ภายนอกองค์กรค่ะ ซึ่งเมื่อเกิดความเข้าใจในงานที่ถูกต้องตรงกันแล้วนะคะ ก็จะทำให้สามารถนำไปปฏิบัติงานได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ค่ะ เกิดเป็นผลสำเร็จของงานนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆในการทำงานค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาทบทวนกันหน่อยนะคะว่าองค์ประกอบของการพูดติดต่อสื่อสารงานคืออะไร ถ้าใครยังจำได้นะคะ เราก็จะพบว่าองค์ประกอบของการพูดโดยทั่วๆไป หรือว่าองค์ประกอบของการสื่อสารเนี่ย ก็จะประกอบด้วยสี่สิ่งนี้เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือหนึ่งผู้ส่งสาร ผู้ส่งสารก็คือผู้ส่ง หรือว่าเป็นผู้พูด หรือว่าเป็นผู้ถ่ายทอดนั่นเองนะคะ คือเขาอะมีความรู้สึกความรู้ หรือมีข้อมูล หรือมีประสบการณ์ข้อคิดความคิดบางอย่างเนี่ยที่อยากจะถ่ายทอดส่งไปให้กับผู้อื่นนะคะ ซึ่งไอสิ่งที่เขาอยากจะส่งให้เนี่ยถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สองเนาะ นั่นก็คือข่าวสารหรือเรียกว่าข้อมูลนั่นเองค่ะ โดยที่เขาเนี่ยจะส่งข่าวสารหรือข้อมูลเนี่ยผ่านสามนะคะ ผ่านสื่อนะคะ ซึ่งสื่อเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบที่สามของการพูดติดต่อสื่อสารนั่นเองค่ะ สื่อเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นตัวกลางในการส่งข้อมูลเนาะ ก็ตัวกลางที่ว่านี้เนี่ยอาจจะใช้ อาจจะมีหลายแบบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นหนังสือ อาจจะเป็นข้อความ หรือว่าอาจจะผ่านการใช้เสียงโทรทัศน์นะคะ โทรโข่งอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นตัวกลางในการที่ทำให้ผู้ส่งสารเนี่ยสามารถที่จะส่งสารออกไปได้นั่นเองนะคะ ท้ายที่สุดขององค์ประกอบคือผู้รับสารค่ะ ผู้รับสาร ผู้รับสารนะคะก็คือผู้อ่าน ผู้ฟังนะคะที่ได้รับข้อมูลข่าวสารหรือว่าสนทนากับเราอยู่นั่นเองค่ะ อ้าวนะคะ อันนี้เป็นคำอธิบายที่อาจารย์ที่อธิบายกับพวกเราได้เข้าใจอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดติดต่อสื่อสารงานนะคะ ก็เช่นเดียวกันกับการติดต่อสื่อสารทั่วไป ก็มีองค์ประกอบสี่อันนี้เหมือนกันนะคะ ซึ่งสิ่งที่แตกต่างไปนิดหน่อยก็คือไอตัวสารหรือว่าไอตัวข้อมูลที่เขาอยากจะส่งเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับการทำงานนั่นเองค่ะ แล้วผู้ส่งสารเนี่ยพอเมื่อส่งไปปุ๊บนะคะ ข้อมูลต่างๆเนี่ยก็จะส่งไปที่ผู้รับเนาะ ซึ่งผู้รับข่าวสารพวกนี้นะคะ ก็จะรับข้อมูลไปปฏิบัติตามให้สำเร็จตามความเข้าใจหรือว่าตามความมุ่งหมายนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อมีองค์ประกอบของการติดต่อสื่อสารได้ครบแล้วนะคะ ก็จะเกิดเป็นกระบวนการสื่อสารค่ะ ตามแผนผังต่อไปนี้เลยนะคะ นั่นก็คือเห็นไหมคะ อันแรกเลยเนาะ ก็คือยกตัวอย่างผู้ส่งสารเนี่ย พ่อหนุ่มใส่ใส่สูทผูกไทคนเนี้ยนะคะ ส่งข่าวสารข้อมูลบางอย่างนะคะ เออ เรียกว่าใช้วิธีการบอกเนาะ บอกข่าวสารข้อมูลผ่านอะไรคะ ผ่านคำพูด ซึ่งผู้รับสารเนี่ยก็จะฟังคำพูดเหล่านั้นเนี่ยถอดความมา แล้วก็จะมีปฏิกิริยาตอบสนอง ก็คือเหมือนกับหลังจากที่เขาได้รับข้อมูลไปแล้วเนี่ย เขาก็จะมีการทำปฏิกิริยาตอบกลับนะคะ ว่า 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 มีความเข้าใจในข้อมูลข่าวสารนั้นมากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นองค์ประกอบเป็นวงจรของการสื่อสารเนี่ยครบเลยนะคะ เนาะ ผู้ส่งสารข่าวสารคำพูดนี่คือเป็นสื่อนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่าการติดต่อสื่อสารหรือว่าการส่งสารของเราเนี่ยประสบผลสำเร็จนะคะ ก็ดูที่ปฏิกิริยาตอบสนองจากผู้รับสารนั่นเองค่ะ ว่าผู้รับสารเนี่ยปฏิกิริยาที่เขาตอบกลับมาเนี่ยมันเป็นไปตามความต้องการของเราไหม เขาเข้าใจหรือว่าทำตามที่เราบอกหรือ หรือสื่อสารไปในทางเดียวกับเราหรือไม่นะคะ ซึ่งปฏิกิริยาของผู้รับสารเนี่ยก็จะเป็นตัวบ่งบอกของประสิทธิภาพในการส่งสารในครั้งนั้นๆนั่นเองค่ะ เอาล่ะ ทีนี้นะคะ เราจะมาดูกันที่ประเภทของการสื่อสารค่ะ การสื่อสารโดยทั่วๆไปสำหรับในองค์กรเนี่ยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภท นั่นก็คือการติดต่อสื่อสารภายใน และการติดต่อสื่อสารภายนอกค่ะ สำหรับการติดต่อสื่อสารภายในนะคะ ก็จะเรียกได้ว่าเป็นการติดต่อสื่อสารภายในองค์กร บริษัท หรือว่าหน่วยงานเดียวกันนั่นเองค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญเลยนะคะ ก็เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ ทำให้การดำเนินงานเป็นไปในทิศทางเดียวกันนี้ค่ะ โดยเราสามารถจะแบ่งได้เป็นการสื่อสารแบบเป็นทางการและแบบไม่เป็นทางการนะคะ ซึ่งการสื่อสารแบบเป็นทางการเนี่ยก็หมายความว่าเป็นการสื่อสารที่มีระเบียบแบบแผน คือมีการติดต่อกันไว้แบบล่วงหน้าแล้ว วางแผนยกตัวอย่างเช่น การประชุม การสัมมนานะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของการออกจดหมาย การออกประกาศ หรือว่าการออกบันทึกข้อความ อันนี้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นทางการเนาะ เพราะว่า หรือเป็นแบบแผนนะคะ เพราะว่ามีการเตรียมการกันไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว แล้วก็มีรูปแบบที่ชัดเจนแน่นอนเนาะ ส่วนการติดต่อสื่อสารแบบไม่เป็นทางการนะคะ ลักษณะส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นการพูดคุยโดยทั่วๆไปนะคะ จะไม่ได้มีการเตรียมตัวหรือว่าเตรียมอะไรไว้ก่อน ก็เป็นการสื่อสาร ที่เกิดขึ้นในช่วงขณะนั้นๆนั่นเองค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นประเภทของการสื่อสารในเรื่องของการติดต่อสื่อสารภายนอกค่ะ การติดการติดต่อสื่อสารภายนอกเนี่ยนะคะ เป็นการติดต่อสื่อสารภายนอกองค์กรบริษัทหรือว่าหน่วยงานเดียวกัน หมายความว่าเป็นการติดต่อสื่อสารภายนอกองค์กร แล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่ไม่ใช่บริษัทเดียวกันนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เนี่ย เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันกับบุคคล องค์กรหรือบริษัทภายนอกนะคะ เช่น ลูกค้าหรือว่าเป็นประชาชนทั่วไปนั่นเองค่ะ ก็เรียกว่าเป็นการ ติดต่อที่ค่อนข้างจะเป็นทางการพอสมควรนะคะสำหรับการติดต่อสื่อสารภายนอกนี่เนาะ เพราะว่าเราจะต้องสื่อ ส่งสารของความเป็นตัวตัวบริษัทหรือองค์กรของเราเนี่ยให้กับบุคคลภายนอกเขาได้รับรู้รับทราบค่ะ เอาล่ะค่ะ อันต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของข้อควรระวังในการพูดติดต่อสื่อสารงานค่ะ เราจะมาดูกันว่าในการพูดติดต่อสื่อสารงานเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่เราควรจะต้องระมัดระวังนะคะ เป็นพิเศษเนาะ เพื่อให้การติดต่อสื่อสารหรือการพูดคุยของเราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นไปได้ด้วยดีนั่นเองค่ะ รวมไปถึงนะคะ มันก็จะเป็นเคล็ดลับว่าเราจะพูดยังไงนะคะ ที่ทำให้ผู้ฟังเนี่ยเขารู้สึกคล้อยตาม แล้วก็รู้สึกเป็นมิตรกับเรา เป็นการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนั่นเองค่ะ มีอะไรบ้างสำหรับข้อระวังนี้นะคะ เออ เห็นไหม คำพูดเนี่ยมันมีความสำคัญมากนะคะนักศึกษา เพราะว่ามันสามารถที่จะแปลเปลี่ยนเป็นพลังได้เนาะ ทั้งทางบวกแล้วก็ทางลบเลยนะคะ โดยคำพูดที่ดีเนี่ยจะเป็นเหมือนกับพลังบวก สร้างกำลังใจให้กับผู้ฟังนะคะ แล้วก็เป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในการทำงานด้วย ส่วนถ้าเกิดเป็นคำพูดที่ไม่ดีเนี่ย คนฟังฟังแล้วก็จะเป็นยังไงคะ มันก็จะรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนเป็นพลังลบเนาะ ก็จะบั่นทอนจิตใจของผู้ฟังนะคะ ก็จะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความรู้สึกที่ไม่ดี แล้วก็ไม่อยากร่วมงานด้วย ก็เรียกได้ว่ามีผลทั้งเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์ในระหว่าง เอ่อ เพื่อนร่วมงาน แล้วก็น่าจะส่งผลไปยังประสิทธิภาพในการทำงานของบุคคลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการสื่อสารแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ การสื่อสารให้มันดีแล้วก็เหมาะสม อืม อ่ะ ทีนี้ข้อควรระวังในการพูดติดต่อสื่อสารงานนะคะ มีสามอันหลักๆที่อาจารย์อยากให้พวกเราเนี่ยจำไว้ว่าระวังมากๆเลยนะคะ เวลาพูดหรือสื่อสารในการทำงานเนี่ยต้องระมัดระวังในสามสิ่งนี้ นั่นก็คือหนึ่งพูดโดยไม่ยั้งคิดนะคะ หมายถึงการที่เราเนี่ยพูด พูดไปเรื่อยๆ พูดโดยไม่ได้คิดนะคะ พูดอะไรก็ไม่รู้ อยากพูดอะไรก็พูดนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันอาจจะไปกระทบจิตใจของผู้อื่นนะคะ หรือกระทบต่อความรู้สึกของผู้ฟัง หรือว่ากระทบต่อหน้าที่การงานหรือความสัมพันธ์ หรือว่าอะไรของเขาอะไรต่างๆนานา เพราะงั้นเนี่ยก่อนพูดเราก็ควรจะต้องคิดเสียก่อนนะคะ ไม่ใช่พูดไปโดยไม่ยั้งคิดเนาะ อันต่อมาที่เราไม่ควรจะทำอย่างยิ่งนะคะ ก็คือการพูดแล้วทำให้ผู้อื่นรู้สึกอับอายนั่นเองค่ะ เป็นการพูดในเชิงเหมือนกับแบบด่าทอหรือว่าตำหนินะคะ ทำให้คนอื่นหรือว่าคนฟังเนี่ยเขารู้สึกอับอาย อย่างเช่น เออ ไม่ตั้งใจทำงานหรือเปล่า อะไรเงี้ย ทำงานออกมาได้ห่วยขนาดนี้ อะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยบางครั้งอะเจตนาของผู้พูดเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่การซักถามนะคะ แต่ว่าเราต้องเลือกใช้คำพูดแล้วก็น้ำเสียงให้เหมาะสมเนาะ เพราะว่าบางครั้งอะคนฟังอะเขาอาจจะไม่เข้าใจเจตนาของเรานะคะ เขาฟังแต่สิ่งที่เราพูดแล้วก็น้ำเสียงของเราก็จะรู้สึกว่าเราพยายามทำให้เขาเกิดความอับอายหรือเปล่าอย่างเงี้ยเนาะ เพราะงั้นเนี่ยเวลาถ้าเราจะตำหนิหรือว่าเราจะ สอบถามอย่างเงี้ยก็ควรจะเป็นการใช้คำพูดไปในเชิงบวกนะคะเนาะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะเรียกว่าไงดีนะ หลายๆคนเนี่ยก็มีภูมิคุ้มกันหรือว่ามีทัศนคติต่อคำพูดที่ต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราใช้คำพูดแรงๆไปเลยตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มีทั้งคนที่รับได้แล้วก็รับไม่ได้เนาะ การทำงานกับร่วมกับคนหมู่มากเนี่ยเราเราจึงควรจะต้องระมัดระวัง ในการสื่อสารของเรานะคะ ให้ออกมาเป็นในเชิงบวก แล้วก็ดูแล้วเนี่ยไม่ทำให้ผู้อื่นอับอายนะคะ อันนี้ระมัดระวังไว้เนาะ ข้อที่สามของสิ่งที่เราควรระวังนะคะ ก็คือ ระวังการพูดที่แบบไม่รักษาน้ำใจนะคะ เป็นการพูดที่แบบไม่รักษาหน้าหรือว่าไม่รักษาน้ำใจเพื่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเพื่อนทำงานเพื่อนร่วมงานเราอะเนาะ ทำงานได้ไม่เป็น ไม่ดีหรือว่าไม่เป็นที่พอใจเนี่ย เออ แล้ว แล้วแบบเหมือนประมาณว่า เออ เดี๋ยวให้น้องมาช่วยทำต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผู้ฟังเนี่ยบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบว่า โอ้โฮ แบบไม่รักษาน้ำใจเราเลยเนาะ หรือแบบเขาอาจจะบอกว่า เออ เนี่ยเราจะ เนี่ยงานไม่เสร็จใช่ไหม เดี๋ยวผมมาช่วยนะ อย่างเงี้ย เราอาจจะบอกว่า โอ้ เธอเหรอจะทำได้ไม่ต้องหรอก อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนแบบเป็นการไม่รักษาน้ำใจของ ของ ของเพื่อนร่วมงานนะคะ เพราะงั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะ เป็นพิเศษนะคะ อ่ะ สามเรื่องนี้นะคะ ที่อาจารย์อยากจะฝากไว้ว่าให้พวกเราเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังในการติดต่อสื่อสารงานค่ะ นั่นคือการพูดโดยไม่ยั้งคิด การพูดที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกอับอาย แล้วก็การพูดแบบไม่รักษาน้ำใจนะคะ อันต่อไปค่ะ ถ้าเราอยากจะมีทักษะในการพูดติดต่อสื่อสารที่ดีเนี่ย เราควรจะใช้วิธีไหนบ้างนะคะ ซึ่งทักษะของการสื่อสารที่ดีเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้การสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นเนาะ ซึ่งจะพูดได้ดีได้เนี่ย อาจารย์ก็มีข้อแนะนำนะคะ เริ่มจากสเต็ปแรกเลย เราต้องรู้ก่อนว่าเราอะจะพูดอะไร แล้วก็พูดไปทำไมนะคะ คือต้องรู้วัตถุประสงค์การพูดว่ากันเถอะนะคะ ว่าเราจะสื่อสารเรื่องอะไรกับใครและทำไม อย่างเช่น เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของติดต่อตามงานอย่างเงี้ย เราก็ต้องพูดให้ชัดว่าเราจะต้องทำอะไรต้องการอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ จะได้ไม่เว่นเว้อเนาะ สอง ก็คือว่าเราจะพูดได้อย่างไร ต้องรู้จักโคตร เอ่อ ต้องรู้จักคู่สนทนาซะก่อนนะคะ หมายความว่าการที่เราจะพูดอะไรกับใครเนี่ย เมื่อรู้วัตถุประสงค์แล้วเนี่ย สอง ดูคู่ ดูคู่สนทนาของเราเสียก่อนว่าเขาเป็นใคร เขาอาวุธ เอ่อ อาวุธว่ะ เขาอาวุโสมากกว่าเราหรือเปล่า วัยวุฒิ คุณวุฒินะคะ รวมถึงตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือถ้าดีกว่านั้นเนี่ย ลักษณะนิสัยเขาเป็นอย่างไรนะคะ บางคนชอบไม่พูดตรงๆ บางคนชอบไม่พูดแบบดีๆ หรือบางคนเนี่ย เออ ทีเล่นทีจริงได้ เราก็ต้องรู้จักว่าเราเนี่ยจะพูดกับใครอะไรยังไงนะคะ อันต่อไปคือต้องรู้จักการสนทนาอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ นั่นก็คือว่าผู้พูดหรือว่าเราเนี่ยก็ควรจะต้องมีการ อ่า เขาเรียกว่าใช้วิธีการสื่อสารสองทางเนาะ ก็คือจะต้องพูดกับผู้รับสารเนี่ยโดยตรงถึงจะดีที่สุดนะคะ แล้วเวลาขณะพูดเนี่ยก็ต้องรู้จักพิจารณาคาดการณ์สถานการณ์ในการพูดด้วยนะคะ ต้องสบตาคู่สนทนา แล้วก็ต้องดูปฏิกิริยาเขาด้วยนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไร เข้าใจสิ่งที่ต้องการสื่อสารหรือไม่นะคะ ถ้าไม่เข้าใจหรือเขาทำเริ่มทำตาลอยหรือยุกยิกยุกยิกละ ก็แสดงว่าเราอาจจะต้อง ปรับหน่อยเนาะให้การพูดของเราเนี่ยมันมีความน่าสนใจมากขึ้นหรือว่า อาจจะย้ำสร้างความเข้าใจมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วช่วงท้ายเนี่ยก็ควรจะทวนถามแล้วก็เปิดโอกาสให้คู่สนทนาเนี่ยได้ซักถามเราด้วยนะคะเผื่อว่ามีข้อที่เขาไม่สนเอ่อไม่สนใจไม่ไม่เข้าใจตรงไหนเขาจะได้ มีโอกาสซักถามแล้วก็ บอกเราได้นะคะโอเคจะได้สร้างความเข้าใจที่ตรงกันเนาะ อันต่อไปนะคะข้อที่สี่ก็คือว่าเราควรจะต้องมีการ อะไรคะทิ้งท้ายแล้วก็ติดตามผลค่ะการทิ้งท้ายแล้วก็ติดตามผลคืออะไรนะคะนั่นก็คือว่า เราเนี่ย ควรจะ มีการ ติดตามนะคะ บอกประโยชน์หรือโอกาสที่จะได้รับว่าถ้าเขารับหรือทำอะไรตามที่เราแนะนำไปแล้วมันจะดียังไงแล้วก็คอยติดตาม feedback ผลด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยเข้าใจหรือมีปฏิกิริยายังไงต่อไป รวมถึงมีความเข้าใจหรือสามารถปฏิบัติได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ อ่า <coughs> ขออภัยพวกเราด้วยนะคะอันนี้เป็นเสียงอาจารย์อาจจะไม่ค่อยพร้อมนิดนึงเนาะนะคะเห็นไหมถ้าเสียงเราไม่พร้อมนะคะพลังงานเราไม่มีอย่างเงี้ยการพูดมันก็อาจจะขาดอรรถรสไปนิดนึงใช่ไหมนะคะ อ่ะอันต่อไปค่ะเป็นเรื่องของประโยชน์ของการพูดติดต่อสื่อสารงานนะคะว่าการติดต่อสื่อสารงานเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะ อันแรกเลยก็คือว่าเพื่อเป็นการแจ้งข้อมูลข่าวสารนั่นเองนะคะจะได้จะทำให้ผู้ฟังหรือผู้รับสารเนี่ยเขารับทราบข้อมูลข่าวสารจากเราค่ะสองก็คือเพื่อกระตุ้นและเป็นการสร้างแรงจูงใจที่ดีนะคะคำพูดเนี่ยมันสร้างแรงจูงใจที่ดีมากเลยนะเวลาเราทำงานหรือทำโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยถ้าเราเป็นหัวหน้างานแล้วก็พูดกระตุ้นให้ให้ลูกทีมของเราเนี่ยมีความเข้าถึงเข้าใจแล้วก็มีกำลังใจในการทำงานเนี่ยนะคะมันก็ทำให้การทำงานของเราเนี่ยราบรื่นไปได้ด้วยดีเนาะอันที่สามด้วยนะคะเพื่อเป็นการประเมินผลการทำงานอ่าจะได้รู้ว่าเขาเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะอันที่สี่เลยคือเพื่อสร้างความสัมพันธ์ในหมู่คณะอันดีต่อกันนั่นเองนะคะการพูดที่ดีก็จะทำให้การสร้างสัมพันธ์ในทีมของเราเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีด้วยส่วนอันสุดท้ายของประโยชน์นะคะก็คือเพื่อเป็นการวินิจฉัยสั่งการนั่นเองค่ะคำสั่งที่ออกไปเนี่ยชัดเจนแจ่มแจ้งผู้ปฏิบัติก็จะได้เอาคำสั่งสิ่งที่เขาทราบเนี่ยเอาไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องค่ะ ท้ายที่สุดนะคะอาจารย์ก็จะฝากกับพวกเราว่าการพูดติดต่อสื่อสารงานเนี่ยเป็นการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง ระหว่างผู้ปฏิบัติงานนะคะเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ซึ่งกันและกันโดยผู้ติดต่อสื่อสารเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ส่งสารนะคะก็ควรจะเลือกประเภทและช่องทางในการติดต่อสื่อสารให้มันเหมาะสมค่ะที่สำคัญนะคะควรจะระมัดระวังการพูดที่กระทบต่อความรู้สึกของผู้ฟังซึ่งจะส่งผลต่อการให้ความร่วมมือในการทำงานต่อไปได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เชื่อแน่ว่าทุกคนนะคะ ก็น่าจะได้รับความรู้แล้วก็เทคนิคในการพูดติดต่อสื่อสารงาน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเอาไปใช้ในการทำงานอย่างเดียวนะ เราเอามาใช้ในการเรียนแล้วก็การติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นหรือว่าเพื่อนๆ หรืออาจารย์หรือว่าคนอื่นๆได้เช่นเดียวกันค่ะ ท้ายที่สุดนี้นะคะ classwork ของเรา classwork ที่สิบ การพูดติดต่อสื่อสารงานนะคะ อาจารย์อยากให้พวกเรานะหรือนักศึกษาเนี่ยเขียนอธิบายในหัวข้อพูดอย่างไรไม่ให้เสียงาน โดยมีความยาวไม่ต่ำกว่า ห้า บรรทัด ห้า บรรทัดนะคะ ห้า บรรทัดในสมุดด้วยนะคะ เออ นะคะ โดยที่อยากให้เราเนี่ยลองพูดค่ะว่า เอ่อ ลองพูดว่าลองเขียนว่าเราจะพูดอย่างไรดีที่ทำให้งานเนี่ยมันไม่เสียนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ พูดอย่างไรไม่ให้เสียงานเนาะ ความยาวไม่ต่ำกว่า ห้า บรรทัดนะคะ โอเค เรียบร้อย หวังว่าพวกเราคงจะได้รับความรู้นะคะ แล้วเราเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ